สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเป็นไงกันบ้างคะหลังจากที่เรียนพุทธประวัติจบไปแล้ว นักเรียนสามารถ นำสิ่งที่เรียนไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างคะเช่นในเรื่องของ การสืบทอดพระพุทธศาสนา อ่าเช่นในเรื่องของการทำบุญตักบาตรในตอนเช้าๆใช่ไหมคะเราตื่นมาเราก็ไปตักบาตรกับคุณพ่อคุณแม่หรือในเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์ในวัดเช่น การทำความสะอาดวัดกวาดขยะล้างห้องน้ำนะคะสิ่งเหล่านี้ก็สามารถ เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาได้แล้วนั่นเองนะคะนักเรียนคะในคลิปที่แล้วพี่นรีให้การบ้านในเสริมไปใช่ไหมคะให้นักเรียนหยิบเสริมเล่มนี้มาได้เลยค่ะ อ่าแล้วนักเรียนเปิดไปหน้าที่เก้าค่ะ นักเรียนคะก่อนอื่นเรามาสร้างข้อตกลงในการตรวจกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนใช้ปากกาสีแดงหรือสีไม้ที่เป็นสีแดงนะคะในการตรวจข้อไหนถูกให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกข้อไหนผิดให้นักเรียนกาเครื่องหมายกากบาท และ ให้นักเรียน แก้คำตอบที่ถูกเขียนลงไปด้วยใกล้ๆกับที่เราทำเครื่องหมายกากบาทเอาไว้นะคะเราจะได้รู้คำตอบที่ถูกต้อง และกลับมาทบทวนบ่อยๆนะคะ ค่ะนักเรียนเรามาดูคำสั่งกันเลยค่ะคำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาทข้อที่ถูกที่สุดนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกับพี่นรีเลยค่ะ ข้อหนึ่งเขาถามว่าข้อใดหมายถึงเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะคะ กอไก่พุทธสาวกขอไข่พุทธประวัติคอควายพุทธศาสนสุภาษิตข้อนี้นักเรียนจะตอบว่าอะไรคะ ลองคิดสิอ่าเก่งมากเลยค่ะข้อนี้จะต้องตอบขอไข่พุทธประวัติเพราะเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าถ้าเราตอบกอไก่พุทธสาวกก็คือสาวกของพระพุทธเจ้านะคะที่บรรลุธรรม ในขณะที่พระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะคะแต่ถ้าเป็นคอควายคือพุทธศาสนาสุภาษิตคืออะไรก็คือเป็นคำสอน ในทางพระพุทธศาสนาเป็นแนวทางที่ทำให้เรานำมาใช้ ในการดำรงชีวิตนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ พระพุทธเจ้าตัดสินพระทัยออกผนวดเพราะพบเห็นสิ่งใดผนวดก็คือการบวชนั่นเองค่ะ กอไก่เทวทูตสี่ขอไข่เทวรูปสี่คอควายเทพเจ้าสี่ข้อนี้นักเรียนจะตอบอะไรคะไหนลองนึกสิ อ่า เราจะต้องตอบกอไก่เทวทูตสี่เทวทูตสี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ อะไรบ้างเอ่ยสี่อย่าง คนแก่คนเจ็บคนตายสมณะหรือนักบวชนั่นเองค่ะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆต่อมาข้อที่สามนะคะ พระพุทธศาสนาเกิดขึ้นในประเทศใดกอไก่อินเดียขอไข่เนปาลคอควายบังกลาเทศข้อนี้นักเรียนจะตอบอะไรลูก อะไรคะลองนึกสิ อ่าเราต้องตอบกอไก่อินเดียเป็นประเทศที่เกิดพระพุทธศาสนาถ้าขอไข่เนปาลคือเป็นสถานที่ประสูตินะคะหรือสถานที่เกิดของพระพุทธเจ้า ข้อต่อมากันเลยนะคะข้อที่สี่ สิทธัตถะเป็นพระนามเดิมของใครกอไก่พระเยซูขอไข่พระพุทธเจ้าคอควายสามเณรลาหุนข้อนี้เด็กๆจะตอบว่าอะไรเอ่ยอะไรคะ อ่าเราจะต้องตอบว่าขอไข่คือพระพุทธเจ้าสิทธัตถะแปลว่าอะไรคะอ่าสิทธัตถะแปลว่าผู้ที่สำเร็จในสิ่งที่พึงประสงค์หรือในสิ่งที่ต้องการนั่นเองนะคะ ข้อที่ห้านะคะ พระพุทธเจ้าทรงใช้วิธีการใดที่ทำให้พระองค์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่าตรัสรู้ก็คือการรู้แจ้งของพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งเป็นสภาวะที่รู้ความเป็นจริงทั้งหลายตามความเป็นจริงนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไร กอไก่ อดอาหารขอไข่ทำใจให้สงบคอควายกั้นลมหายใจข้อนี้นักเรียนจะตอบว่าอะไรคะลองนึกสิ ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า เก่งมากเลยค่ะข้อนี้จะต้องตอบขอไข่คือทำใจให้สงบนะคะ เพราะ พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงประทับนั่งขัดสมาธิอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ และตั้งจิตอธิษฐานที่แน่วแน่ว่าจะต้องทำให้ได้แม้ว่าจะมีหมู่มารต่างๆเข้ามาขัดขวางนะคะแต่หมู่มารเหล่านั้นก็ต้องพ่ายแพ้ท่านไปในที่สุดและสุดท้ายท่านก็ จึง ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ต่อมาข้อที่หกค่ะ พระพุทธเจ้าทรงคิดอย่างไรจึงออกผนวด กอไก่เบื่อหน่ายชีวิตอยู่ ขอไข่ต้องการดับทุกข์ คอควายต้องการเป็นศาสดา ข้อนี้จะตอบว่าอะไรคะ ไหนลองคิดสิคะอ่าเราจะต้องตอบขอไข่คือต้องการดับทุกข์ เพราะพระพุทธเจ้าต้องการให้มนุษย์เราเนี่ยหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนะคะ เพราะท่านไปเห็นอะไรคะ เห็นเทวทูตทั้งสี่ก็คือคนแก่ คนเจ็บ คนตาย แต่ท่านมีความพึงพอใจที่จะเห็นอะไรคะ เห็นสมณะหรือนักบวชนั่นเองนะคะ เรามาดูข้อต่อมานะคะ ก็คือข้อที่เจ็ด พระพุทธเจ้าประสูติเมื่อใด กอไก่วันแรมสิบห้าค่ำเดือนหก ขอไข่วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก คอควายวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ข้อนี้นักเรียนจะตอบว่าอะไรคะ วันอะไรคะ อ่า ตอบขอไข่คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ซึ่งวันนี้ถ้าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาคือวันอะไรคะนักเรียนลองนึกซิเกิดเหตุการณ์สามอย่างเกิดขึ้น อ่า นั่นก็คือวันวิสาขบูชานั่นเอง มีเหตุการณ์เกิดขึ้นสามอย่างคือประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าโดยตรงนะคะ ถ้าคอควายวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม นั่นก็คือวันมาฆบูชาหรือการแสดงโอวาทปาติโมกข์นะคะ ให้กับพระภิกษุจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปที่มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายนั่นเองนะคะ เราไปต่อกันเลยค่ะ ข้อที่แปด ข้อใดไม่ใช่เทวทูตทั้งสี่กอไก่ คนแก่ ขอไข่ คนเจ็บ คอควาย คนพาล ข้อนี้จะตอบว่าอะไรคะ เทวทูตทั้งสี่ที่มีสี่อย่าง อ่า เก่งมากเลยค่ะ เราจะต้องตอบคอควาย คือคนพาลนะคะ ไม่เกี่ยวข้องเพราะเทวทูตสี่ประกอบไปด้วยคนแก่ คนเจ็บ คนตาย สมณะหรือนักบวชนะคะ เราไปต่อกันเลยค่ะ ในข้อที่เก้านะคะ ข้อถามว่าเจ้าชายสิทธัตถะทรงอภิเษกสมรสเมื่อพระชนมายุได้เท่าไร คำว่าอภิเษกก็คือการแต่งงานกันนั่นเองค่ะ กอไก่สิบห้าพรรษา ขอไข่สิบหกพรรษา คอควายสิบเจ็ดพรรษา ข้อนี้นักเรียนจะตอบว่าอะไรคะ ลองนึกซิที่ว่าเจ้าชายแต่งงานตอนอายุกี่ปีคะ อ่า เก่งมากเลย ตอนอายุสิบหกพรรษาหรือสิบหกปี เจ้าชายสิทธัตถะแต่งงานกับใครคะ แต่งงานกับพระนางพิมพาหรือยโสธรานั่นเองนะคะ นักเรียนคะ เรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่สิบ เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานเมื่ออายุได้เท่าไหร่ กอไก่ สามสิบห้า พรรษา ขอไข่ สี่สิบห้า พรรษา คอควาย แปดสิบ พรรษานะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนจะต้องตอบว่าข้อไหนคะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ เราจะต้องตอบคอควาย แปดสิบ พรรษา ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก นะคะ ที่ใต้ต้นสาละและเป็นวันที่เริ่มต้นพุทธศักราชนะคะ ถ้า สามสิบห้า พรรษาก็คือวันตรัสรู้ในวันเพ็ญเดือน หก ถ้า สี่สิบห้า พรรษาคือเป็นวันที่ระยะเวลาที่อะไรคะ ระยะเวลาในการเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราเฉลยจบไปแล้วนะคะ ในเรื่องของพุทธประวัติทั้ง สิบ ข้อ เด็กๆทำได้กันเยอะไหมคะ อ่า เก่งมากเลยทำได้กันเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆทุกคน ในคลิปนี้พี่อารีก็เฉลยจบไปแล้วนะคะ ในเรื่องของพุทธประวัติ ให้นักเรียนหมั่นทบทวนบทเรียนเยอะๆนะคะ ที่ถัดไปให้เรียนนำหนังสือพอวเล่มนี้มาด้วยนะคะ อ่า สำหรับในวันนี้ พี่อารีก็ลากันไปก่อนนะคะ ให้เรียนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ